อันนี้เรา อันนี้เราก็ย่างมาจากไอ้ ไอ้นี่นะคะ หม้องจอดรถเนาะ ย่างมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้ถึงเดะเนี่ย <chuckles> ยังทันได้ทันได้ถึงวัด นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้าวัดแล้วนะคะทุกคน โอ้ สวยงามเนาะ มันกำลังบานสะพรั่งค่ะที่นารานะคะทุกคน งาม นี่เลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เราต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะคะทุกคนก็คือ เอ่อ เพิ่นเปิดนะคะ เจ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มเนาะ เจ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่ม ผู้ใหญ่คนละหกร้อยค่ะ ผู้ใหญ่คนละหกร้อย
เลย นี่เลยค่ะ หกร้อยเนาะ นี่นะคะ หก คนละหกร้อยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นกรุ๊ปมานะคะ สามสิบเอ็ด คนขึ้นไปก็ลดเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้ามาเป็นกรุ๊ปเนาะ
อันนี้นะคะ ด้านในเนี่ยค่ะทุกคน ดูภาพวาดนะคะ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะทุกคน นี่ค่ะ เพิ่นมาโปรดสัตว์นะคะ เนี่ยค่ะ มาแสดงธรรมเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกองค์คันนอนซามะนะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ ก็จะมีแต่ละปางนะคะ ก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะคะทุกคน ก็ด้านในนี้นะคะ เขาก็จะเหมือนจัดนิทรรศการนะคะ ของวัดนี้นะคะ ว่ามีอะไรเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่จะแบบมาใช้สถานที่อะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ ทุกคน พี่น้องเบิ่งค่ะ งามแท้ งามงามงาม อืม โอ้ยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มเข้าไอ้ประตูเข้าทางเข้าวัดเพิ่นนะคะ แต่ว่าเราย่างขึ้นมาทางนี้ได้ ย่างขึ้นมานี่ได้ แต่ว่าสิมาถ่ายไอ้นี่ค่ะ สิมาถ่ายไอ้หลวงพ่อใหญ่ค่ะ เอ่อ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาก็จะทำเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ เพื่อให้เราไปถ่ายรูปด้าน ด้านบนนะคะ กับหลวงพ่อใหญ่นะคะทุกคน อืม องค์นี้นะคะ มีประวัติความเป็นมานะคะ เขาไม่ได้สร้างที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ สร้างที่ประเทศอินเดียนะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อ ส่งมาทางเรือนะคะ แล้วก็มาประดิษฐานนะคะอันนี้ก็เป็นเจดีย์นะคะทุกคน ที่วัดนี้นะคะ มีเจดีย์เยอะนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็มีแล้วก็ข้างบนก็มีนะคะงามบ่จ้าพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเทิงๆซากะ ซากุระสีชมพูค่ะ ส่วนมากอยู่นี่เนาะจะเป็นซา- ซากุระสีขาวนะคะ หลายกว่า สีชมพูบ่ค่อยมีนะคะเดี๋ยวด้านบนนี้นะคะ ทุกคนดูความเก่าแก่นะคะ ของ ของตัว เอ่อ เจดีย์นะคะ คือเก่ามากเลยนะคะทุกคน เก่าค่ะพี่น้องเบิ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ ซุ้มประตูนะคะ ทางขึ้นไปข้างบนนะคะ คือแล้วก็ตรงด้านในซุ้มเนี่ยนะคะ ก็จะมี เอ่อ ประวัติขององค์พระพุทธเจ้าของเรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนาะ เดี๋ยวเด้อ นี่เลยจ้ะ สิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เด้ก็มีประวัติของอ่า องค์พระพุทธเจ้าเราตรัสรู้เนาะค่ะ แล้วก็นี่ ก็เป็นปางพระพุทธเจ้าเราปราบมารเนาะค่ะ เพิ่นสิเอา นั่งสมาธิ ปางปราบมารเนาะ
เนี่ยค่ะ ก็จะมีตอนเพิ่น อัน เข้ากรรมฐานเนาะ อืม ตอนนี้เพิ่นตอนเพิ่นออกผนวดเนาะค่ะ อืม นี่ค่ะ ตอนเพิ่นประสูติเนาะ พระพุทธเจ้าเราประสูติ
ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วเนาะค่ะ เบิ่ง งามจ้ะ อ่า ปูเคยมาตอนหน้าร้อนจ้ะ ก็บ่งามปานนี้เด้อ เพราะว่ามันร้อนเนาะ อืม ตรงนี้ก็จะด้านในเพิ่นสิเป็นอัน ไอ้องค์ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ หรือว่าคันนอนสมานะคะ เพิ่นสิอยู่ในนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปสักการะบูชาเพิ่นเนาะค่ะ นี่จ้ะทุกคนเดี๋ยวสิพาเข้าไปไหว้เพิ่นเนาะ ทางในนี่เนาะเพิ่นให้ขอพรนะคะ พวก ผู้ใดที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องสายตานะคะ นี่นะคะ คนหลายเนาะจ้ะช่วงนี้เพราะว่าเขาเจ้าให้เปิด เอ่อ อันนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพา สิพาคนไปเบิ่งอันนี้ค่ะ เบิ่งอันกำแพงเนาะ เดี๋ยวเด้อ นี่จากกำแพงก็สิเป็น อันพระพุทธเจ้าเฮาเนาะค่ะ เนี่ยค่ะเพิ่นจะเขียนก็สิเขียนอันประวัติไว้อยู่ค่ะเนี่ย นะคะ อยู่ตามกำแพงวัดเนาะ อันนี้นะ เพิ่นก็จะเป็นประวัติของพระพุทธเจ้าเฮาเนาะค่ะ ตั้งแต่เพิ่นประสูติขึ้นมาจนเพิ่นตรัสรู้แล้วก็นิพพานเนาะค่ะ ก็สิเขียนอธิบายไว้ นะคะ นี่เด้อวัดนี่แบบว่า อัน เป็นวัดที่แบบว่าใกล้ใกล้เคียงกับพระพุทธศาสนาเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าคนคนอินเดียเพิ่นเป็นเพิ่นมาสร้างไว้เนาะจ้ะตรงนี้ นี่เด้ค่ะ เพิ่นอัน เพิ่นไอ้เขียนไว้ว่าอันที่เขาเจ้าเป็นกำแพงเนี่ยนะคะ มาจากไสแหน่เพิ่นว่านะคะ มาจากอัน ไอ้ทางใต้ของอินเดีย แล้วก็ส่งข้ามมาเด้อค่ะบ่แม่นว่าแกะอยู่ญี่ปุ่นเดะ แกะอยู่ประเทศอินเดียแล้วก็ส่งข้ามมานะคะ ส่งเรือมา ซื้อตั๋วหรือยัง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูจะพาเข้าไปไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นเนาะ หรือว่าคันนอนสมานะคะทุกคน นี่นะคะ ตรง ด้านหลังนี้นะคะ ทุกคนนี่เลย โอ้ทุกคนนะคะ ที่นี่เขาใจดีมากเลยนะคะ ทุกคนให้เราถ่ายวิดีโอได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้โอเคนะคะ ได้โอเค โอ้โฮตอนที่ปูมาตอนหน้าร้อนนะคะ คนยังไม่เยอะขนาดนี้ แล้วเขาก็แบบ อื้อฮือ ตรงนี้เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ทุกคนคันนอนสมานะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับดวงตานะคะ ขอพรกับท่านนะคะ ให้เรา เห็น แล้วก็ได้เห็นทางสว่างนะคะ ทุกคน ขอพรเลยนะคะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่กเนชะ เดี๋ยวปูจะพาทุกคนนะคะ ไปดูสักการะองค์ อ่าพระพิฆเนศนะคะทุกคน องค์คเนชะนะคะ นี่เราก็เดินไปนี่ เป็นไดคะพี่น้องวิวดีบ่แล้วก็ไปไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมหือใช่ นี่ไง นี่ ตรงนี้ก็สวยเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเรามาถึง องค์เจ้าแม่กวนอิมแล้วนะคะทุกคน องค์ใหญ่มาก ตอนนี้เราเข้ามาที่นี่ค่ะ องค์พระพิฆเนศเนาะนี่ไง
こう。
นี่เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพระนอนนะคะทุกคน ปาง นี่เลยค่ะ องค์ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะเราก็เดินมาอยู่ ตรงด้านบนนะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายองค์ หลวงพ่อใหญ่นะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน ก็ พามาสักการะบูชานะคะอ่า องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะที่วัด ซึบุสกะ ซึบุสกะเตระนะคะทุกคนที่จังหวัดนาราเนาะก็ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ฝาก กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับช่องเล็กๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ